นี่ค่ะ สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนเช้าวันที่ 20 นะคะ 20 กรกฎาคม 2566 ค่ะแม่เพนก็อยู่ที่ทุ่งนาค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งว่า <laughs> ดำนาบ่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง รถติดหล่มเบิดทุกคันเลยค่ะ เมื่อวานนี่ มาคันแรกติด มาคันสองติด มาคันสามติด มาคันที่สี่ติดเนาะ โอ้ย เอาไปเอามาบ่ได้เลยค่ะ จะได้ไปหาอันรถไถเดินตามเนาะค่ะ รถไถน้อยเนาะ รถไถเดินตามเนาะ ว่าสิได้บ่บาดนี้ คันบ่ได้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ FC ก็สิบ่ได้ดำนาตั๊วเนาะ นี่ค่ะ ดำได้แค่ไฮ่เดียวค่ะ เพราะว่า สอง สาม สี่ไฮ่ รถลงบ่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มุ่นอึบยุบเลยค่ะ FC ป๊าด มุ่นคักมุ่นแน่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเพ็ญจะเอาแนวทางฮานอยของพี่พหัส ของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราชเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องเด้อค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ เขาเจ้าลกกล้าไว้เบิดแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่า ทุ่งนาไม่เป็นใจ หล่มหมดเลยเนาะ อย่างเขาเจ้าลกกล้าไว้ ก็หลายหนึ่งเนาะ ได้ไฮ่เดียวค่ะ จั่งใดละบาดนี่ FC คือซอยเพ็ญแน่นี่ จ้างเขาเจ้าแล้วเนาะ แต่ว่าบ่มีนาให้เขาเจ้าดำค่ะ นี่ค่ะ รถติดหล่มคันแทนากับพังเบิด รถมาตั้งสี่คันเนาะ สี่คันห้าคันค่ะ เมื่อวานนี่ ป๊าด เบิ่งนี่ ฮอยรถมันแก่กันค่ะ คักคักหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใดต่อเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งซอยเพ็ญแหน่ เอาผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ มื้อเช้านี้ก็จะเอาบรรยากาศทุ่งนามาฝากก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ เบิ่งนี่ค่ะ เนาะ เขาเจ้าดำนางามเนาะ นี่ค่ะ นะคะ เสียดายที่รถไถลงนาบ่ได้ หล่มเบิด ติดโคลนเบิด จม รถไถจม มันเป็นอีหยังเขาบ่ฮู้ค่ะ ปีก่อนที่เพ็ญมาดำนะ แข็งกึ่งดึง เหยียบหม่องใดก็บ่ลงเลยค่ะ บ่มีฮอดตมเนาะ บัดเพิ่นมาคูนใหม่ แปลงคันแทใหม่ค่ะ ก็เลยหล่มเลยค่ะ เนาะ เพ็ญก็บ่ฮู้คือกัน เป็นนำเขาเจ้าไถดินใหม่ก็บ่ฮู้เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แถวนี้มีแต่ฮอยรถไถ แต่ว่าคาดบ่ได้ค่ะ มันหล่มดึงกันระเนระนาดเลยค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ จั่งใดละบาดนี้ค่ะ FC ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเข้าไปในบ้านจะเอาตัวเลขมาฝากเนาะ เข้าไปในบ้านจะเอาตัวเลขฮานอยมาฝาก FC ทั้งช่องค่ะ ของเมื่อวานนี่ของพี่พหัสเนาะ เข้าเต็มๆ เลย 1 ตัวเดียวมานอยแรกเลยเนาะ แต่ว่านอยที่ 2 นอยที่ 3 บ่มาเนาะ เพราะว่าเข้านอยแรกแล้วก็จบเลยบนล่างเนาะค่ะ วงกลมให้พร้อม 21 พี่พหัสก็ได้อยู่เนาะ เพิ่นมักแฮง เพิ่นจัดหนักเมื่อวานนี่ค่ะ เพิ่นได้หลายอยู่เนาะ แต่ว่ามาเสียนอย 2 นอย 3 เนาะ โอ้ย มุนอะยะค่ะ FC นี่ค่ะ ว่าสิมาลักปลาหนอง พ่อมากินว่าซั่น ปู่กินว่าซั่น <laughs> ปู่ก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ มาเอาโลด แต่ว่าบ่มีปัญญาเอาค่ะ FC เพราะว่าปู่ถิ่มกางไม้ลงในสระหลายก็เลยเอาบ่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดูเบิ่งปลาแหม บ่ได้เอาอาหารมาให้มันเนาะ พุ้นน่ะ มันได้ยินเสียง มันได้ยินเสียง โอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงก่อนสิไปซื้อหัวอาหารมาให้ นี่เนาะ ตามนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในบ้านแล้วจะเอาตัวเลขมาฝาก FC เด้อค่ะ เห็ดปวกบ่ออกบ่ เห็นเพิ่นไปทางใดเพิ่นก็คือว่าได้ เจ้าของมาย่างเลาะนี่บ่ออกบ่น้อ เห็ดปวกนี่ เนาะ นี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งตัวเลขของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 เนาะ ของพี่พหัสค่ะ ให้มา 1 เม็ดเดียวนะคะ เข้าที่ 12 นอยพิเศษนะคะ เข้าที่ 21 เนาะ ออกตัวกลับเนาะ 21 ทั้งบนและล่างเนาะ นี่ค่ะ 1 เม็ดเดียว ของปู่ 40 ให้มา 1 กับ 7 นะคะ เข้าที่ 1 จับคู่ 12 คือกันเนาะค่ะ เข้าที่ 12 21 คือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ ส่วนของเซียนโคราชค่ะ ให้มา 1 กับ 2 มาด้วยกันเนาะ 12 มานอยพิเศษคือกันเนาะค่ะ 21 เนาะ ส่วนลาวพัฒนาเนาะ ของพี่พหัสให้ 9 เม็ดเดียว บ่เข้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่ค่ะ 9 กับ 0 บ่เข้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาออก 5878 เนาะ เซียนโคราชค่ะ ลาวพัฒนาบ่เข้าเนาะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มา 3 กับ 4 เข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ ให้ 3 กับ 4 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ได้แล้ว มาเบิ่งแนวทางของมื้อนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2566 เนาะ ให้มาฮานอยวิ่งรูด 2 กับ 3 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ คำแพง ว่างก่อน เอาเขาแน่ พ่อก็ได้เนาะ สองพ่อลูกวุ่นวาย ตื่นเช้ามากะวุ่นวายนำแต่สองพ่อลูกนี่ล่ะ พ่อสิไปเฮ็ดงาน ลูกก็ไห้นำ เอา จ้า บ่ต้องมาจ้าดอก
ไปไส
ไปนำพ่อเพิ่นได้นะ พ่อเพิ่นพายถุง ถุง <laughs> นั่ง
ชี้หน้า
ไม่ต้องมาชี้หน้าแม่เลย
ชี้หน้าเลย โอ้
โอ้ บ่ให้เว้า ไปแล้ว ไป สองพ่อลูกนี่
ลูกอีหยังน่ารักน่าสั่ง
นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะ ให้มาวิ่งรูด 2 กับ 3 ค่ะ เด่นที่ 2 รอง 3 นะคะ ตัววิ่งตัวรูด จับคู่ให้ 21 23 24 28 เนาะค่ะ 31 33 34 38 ค่ะ เน้นให้ที่ 21 แล้วก็ 28 31 แล้วก็ 38 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะ จับคู่ให้ 21 23 24 28 ค่ะ 31 33 34 38 เนาะ เน้นที่ 21 แล้วก็ 31 28 แล้วก็ 34 เด้อค่ะ ได้แล้วค่ะ มาต่อที่ของพี่พหัสค่ะ ของพี่พหัสค่ะ ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 2 วันนี้จับคู่ให้ 12 14 15 16 เนาะค่ะ 23 24 28 20 เนาะ เน้นที่ 15 แล้วก็ 16 23 แล้วก็ 20 เนาะ นี่ค่ะ ฮานอยของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 0 เด่นที่ 1 รอง 2 เนาะค่ะ ให้ 1 กับ 2 เนาะ ว่าผิด วิ่งรูด 1 กับ 2 จับคู่ให้ 12 14 15 16 23 24 28 20 เนาะ เน้นที่ 15 แล้วก็ 16 23 แล้วก็ 20 เนาะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งรูด เซียนโคราชเนาะค่ะ เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 0 กับ 9 นะคะ 0 กับ 9 เด่นที่ 9 รอง 0 เนาะ จับคู่ 01 02 03 04 91 92 93 94 ค่ะ เน้นที่ 91 92 แล้วก็ 93 94 เนาะ ของเซียนโคราชค่ะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ของสามเซียนค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง มาหาแล้วมันย่านเจ้าสิไปปะ คำแพงย่านเจ้าสิไปปะแล้ว พ่อเพิ่นอุ้มพ่อมันย่านพ่อเพิ่นไปปะค่ะ บ่ให้พ่อเพิ่นวางเลย เขาสิเอาก็บ่ให้เขาเอา นี่ค่ะ แนวทางมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางของสามเซียนนะคะ ก็คือของเซียนเชียงใหม่ ของพี่พหัส เซียนโคราชเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ FC ตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดนะคะ เนาะ ที่เพนนำลงมาลงทางช่องให้ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ เอาตามนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC ทั้งช่องค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมเข้าไปสั่งได้ค่ะ ตำไทยตำลาวนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ สวัสดีค่ะ วันทำงานอยู่ค่ะ ว่าจะถามเมื่อวานนี้ได้เยอะไหม 2112
ได้แต่ไม่เยอะหรอก
ได้แต่ไม่เยอะ มาเสียน้อยสองน้อยสามเนาะ มี FC ขอบคุณมาเยอะมาก <laughs> คุณพหัส มี FC ขอบคุณมาเยอะมากที่ให้แนวทางแม่นๆ ทุกวัน ตามนี้นะคะ